สำหรับกล้องนะครับที่เราฝังไปนะครับฝังไปที่ท้ายรถแล้วครับคือเป็นกล้องแบบนี้แล้วที่ส่วนปลายครับปลายสายก็จะมีเป็นแบบหัวแบบนี้นะครับเราก็จะเอาสายนะครับมาเสียบเข้ากับชุดนี้นะครับโดยหัวหนึ่งครับเราจะเสียบอยู่ที่จอ Android อีกหัวหนึ่งจะเป็นสายแบบนี้เหมือนกันครับเสียบเข้ากับทางหัวนี้ของกล้องหลังรถนะครับเสียบเข้าดู ครับแล้วก็ยังเหลือชุดสายอีกเส้นนึงครับ ที่เป็นสายไฟนะครับเส้นนี้นะครับเสียบเข้ากับเส้นนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ2เส้นนี้เราจะรวมกันครับเพื่อไปเข้าไฟถอย นะครับ ตัวนี้รวมกันนะครับเพื่อจะไปเข้าไฟถอยนะครับคราวนี้เราไปดูตำแหน่งที่เราจะติดตั้งกันนะครับ
อยู่ก็เตอร์ลง
สายเมื่อกี้นะครับจะมีในเรื่องของกาวด้วยครับเราก็จะเก็บงานนะครับเราก็จะเก็บงานแบบนี้นะครับ หัวหนึ่งที่เมื่อกี้ที่บอกครับก็คือจะเป็นไฟ 12 โวลต์ครับแล้วก็สายชุดกล้องไฟถอย 1 ชุดนะครับแล้วเราก็จะเก็บงานมาลักษณะแบบนี้นะครับ ครับเลื่อยมาตามตัว แกนนะครับของฝากระโปรงท้ายรถนะครับ ครับแล้วเราก็จะมานะครับเชื่อมกับ ไฟถอยนะครับ ไฟถอยของนะครับเราดูจากตำแหน่งไฟถอยเลยนะครับแล้วเราก็ใช้ที่ขั้วบวก ของไฟถอยก็จะเป็นสี เขียวแดงไงเจ๊
น้ำเงินแดง
น้ำเงินแดงครับน้ำเงินขีดแดงครับแดงขีดน้ำเงินก็ได้นะครับ
น้ำเงินขีด
แล้วก็ตำแหน่งของสายดินนะครับเราจะไม่ลงกับเราจะไม่ใช้กาวร่วมกับไฟท้ายนะครับแต่นะครับเราจะไปลงกาวต่างหากนะครับที่ตำแหน่ง ลงไหม
ไง
นะครับที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันได้กาวที่กระชับครับ ครับสำหรับอันนี้คือการต่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ กับกล้องถอยนะครับ ก็ขอจบตอนนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ